โอเค เทคสองนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดนะครับ ขอบคุณช่างแก้ว อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล ช่างแก้วนะครับ กับช่างปอนนะฮะ ปอนไม่เล่นมือถือดิฮะ ทำงานนี่ฮะ <laughs> แซวน้องนะครับ นะฮะ วันนี้กับงาน BMW X สาม นะครับ ของพี่อิทธิพลนะครับ ก็ทักเข้ามาว่าอยากเปลี่ยนนะครับ เดิมใช้ V-Kool อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า วี เค สิบ เนี่ย เห็นว่าเป็นที่นิยมก็เลยนะครับ นัดกัน นัดหมายกันเข้ามานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนะฮะ รถพี่สีดำติดแล้วจะเป็นยังไงบ้างไหมนะครับ ก็บอกเลยว่ารถผมก็สีดำนะฮะ ส่งรูปไปให้ดู พี่อิทธิพลตัดสินใจนัดหมายเข้ามาติดตั้งเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลโปรโมชั่น แล้วก็นัดหมายวันติดตั้งเข้ามาได้นะครับ ที่เพจฟิล์มอาคารและรถยนต์คุณภาพสูง โดยไม้วีคูงบถึงไปวีคูเถอะ ไม้วีคูสวัสดีฮะขอบคุณครับ